วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ผมมาตีเบสบอลครับผม
เออเป็นยังไงบ้าง
ดูสภาพก็รู้ว่าสนุกครับผม ไม่เหนื่อยเลยครับผม
อืม
เป็นการตีครั้งแรกครับก็รู้สึกเหมือนเราได้ย้อนยุคย้อนวัยกลับไปตอนอยู่high school อะไรอย่างเงี้ยครับได้กลับไป
อืม
รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆครับอยากตีกับเพื่อนๆบ้าง
อืม เคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยเล่นแต่เป็นซอฟต์บอลครับผมซอฟต์บอลก็เป็นเหมือนแบบเป็นบอลที่แบบง่ายขึ้นมันจะมีแป้นมาแล้วก็มีลูกบอลวางให้เราตีครับใช่ครับ
อืม อืมอืมวันนี้ได้ออกกำลังกายส่วนไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
โห ที่รู้สึกสุดๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นแขน
อืม
ที่เราต้องใช้ตีครับตอนนี้รู้สึกชามากครับรู้สึก
<chuckles>
มือมันก็สั่นๆ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมันสั่นละ
อืม
แต่ว่าที่รู้สึกได้จริงๆก็ได้เหมือน cardio ครับเหมือนเราไม่ต้องไปปกติผมเป็นคนชอบแบบชอบวิ่งให้มันเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้มาตีแค่นี้มันก็ชุ่มทั้งตัวแล้ว
อืมเหงื่อออกเยอะมาก ได้ฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมคะสมาธิหรืออะไรยังไง
อืม ผมว่า สมาธิครับผมเพราะว่าเวลาเราตีเราต้องโฟกัสว่ายังไงให้มันแบบตีให้โดนบอลใช่ไหมครับเราต้องโฟกัสกับบอลอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นเพราะคิดเรื่องอื่นเมื่อไหร่บอลไปพุ่งไปละเราก็เสียไปแล้วครับใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ ให้อาเฟียพูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายนิดนึง
สำหรับผมนะครับประโยชน์ของการออกกำลังกายคือเราได้หลั่งเหงื่อเราได้ ผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันคือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขอะครับผมรู้สึกว่าเราคลายเครียดอะเพราะปกติเราทำ อยู่บ้านเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเป็นวิธีที่เราจะหลุดจากตรงนั้นมาได้แล้วก็ รู้สึกมีความสุขครับผม อยากให้ทุกคนออกกำลังกายเยอะครับ